น โอ้โหเดี๋ยวนั้น ปรบมืออย่างนี้เหรอจะเปลี่ยนชีวิต ขอบคุณธุรกิจนูสกิน เออ นะครับ การเปลี่ยนชีวิตมันไม่ได้ทำเล่นๆ การเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนตั้งแต่การใส่พลังและสุดแม็ก ถึงจะเปลี่ยนชีวิตได้ สอง ถ้าผมไม่เจอสุดยอด upline ผมในวันนั้น ไม่มีผมเดินบนเวทีนี้แน่นอน ขอเสียงปรบมือกึกก้องสถานยุทธภพให้กับคุณตินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ดังๆเลย สองเรื่องเท่านั้นนะครับ ในการจำเป็นสู่การสำเร็จ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า distraction is only luxury of poor people. Laser beam focus is mandatory for success. การไร้การโฟกัสคือของล้ำค่าของคนที่ล้มเหลว แต่การตั้งใจโฟกัส คือสิ่งจำเป็นสำหรับคนสำเร็จ มันคืออะไร วันนี้เรามาฟังธุรกิจนูสกิน ใครว่านูสกินดีบ้าง ยกมือ ก็ทุกคน แต่คุณนึกออกไหม เวลาคนมันไม่โฟกัสเนี่ย มันจะ มันจะเป็นอย่างนี้ คุณดูนะ นูสกิน ดีนะ พอเริ่มเดินมานิดนึง เฮ้ย หรืออันนั้นมันดีกว่า นูสกินแจ๋ว เฮ้ย มันนี่เกมมันก็อาจจะดูดี คือความหมายคือว่าคนเนี่ย มันมีสภาวะในการคงความโฟกัสเนี่ย ได้ไม่นาน แต่สิ่งที่เรามีคือตลอดระยะเวลาตั้งแต่ทำนูสกินมานะตลอดได้เจ็ด เจ็ดปีย่างเข้าปีที่แปดนะ ในหัวผมไม่เคยมีเรื่องอื่นนอกจากนูสกิน โฟกัสเหมือนม้าลำปางทำแต่นูสกินคำถามคือ เอาคุณโป้ง แล้วธุรกิจนั้นเปิดใหม่ เปิดใหม่ไม่สนใจ ไม่ ไม่สนใจแล้วเพราะอะไร ไปมาหมดแล้ว มีคนมาชวนโป้ง เอานั้นที่นั้นดีไหม ทำไม ที่นี่มันเป็นต้นสาย บอกไม่เอาแล้ว ไปกูไปมาทุกต้นแล้ว นั่นคือสิ่งที่ทำให้วันนั้นอ่ะ เราโฟกัสนูสกินแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นชีวิตไม่เคยมีเรื่องอื่นครับ นอกจากนูสกิน คุณเคยเขียนแผน แล้วตกใจตื่นไหม คือคุณสปอนเซอร์ในความในความฝันอ่ะ ผมทำนูสกินจนถึง moment นั้นกำลังจะสมัครแล้วนะ เพนบอกโป้งตื่นไว้ตื่นไว้เออแม่งจะจะสมัครอยู่ละนะครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ moment แบบนั้นน่ะคือทำจนเข้าอยู่ในกระแสเลือดอ่ะ นี่คืออันที่หนึ่งคือโฟกัส เอาวันนี้ใครว่า Nu Skin ดีบ้างยกมือ ใครว่าเราเองโฟกัสกับ Nu Skin ยกมือ โอ้โหปรบมือให้ตัวเองดังๆก่อนเลยนะฮะ อันที่หนึ่งคุณได้แล้ว แต่ข้อสอง สำคัญ คูณสิบของอันที่หนึ่ง คือ consistency ความสามารถในการรักษาระดับของโฟกัส อยู่ในทุกๆวันทุกๆขณะจิต คือเรื่องที่สอง คุณเคยมีทีมงานที่มาเข้างานแบบนี้ แล้วก็เดินมาบอกว่า คุณโป้ง นับพี่ไว้เลยนะ นับทำไมพี่จะเป็น Blue Diamond ของคุณโป้ง ใครเคยมีอย่างนี้บ้าง สองวันผ่านไป เฮ้ย Blue Diamond หายไปแล้วฮัลโหลฮัลโหล นึกออกไหม เพราะว่าคนไม่มีความสามารถในการ consistency มันคือการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆรู้ไหม อะไรมาก่อน action อะไรมาก่อนการปฏิบัติ ใครว่าแรงบันดาลใจ ยกมือ ใครว่าเป้าหมาย ใครว่าการตัดสินใจ ใครบอกว่าจะรอยกคำตอบที่ถูกต้อง นี่คือสุดยอดเคล็ดลับนะครับ คนส่วนใหญ่จะรออารมณ์มาแล้วค่อยทำ คุณจะรอว่าวันนี้ถ้ามีอารมณ์ก็ออกไปทำ วันนี้ถ้ามีอารมณ์ก็ออกไปนัดหมาย นั่นคือสิ่งที่เป็นคนส่วนใหญ่ แต่คุณเคยมีกิจกรรมบางอย่างที่ ไม่ ทำไปก่อนแล้วค่อยมีอารมณ์มีไหม ไม่มีเลยเหรอครับ ข้างหน้าพยักหน้า อืมอืมนะ สิ่งที่มาก่อนการปฏิบัติคือการปฏิบัติ นี่คือสุดยอดประโยคที่ผมได้จากหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งดีมากๆ การปฏิบัติมาก่อนการปฏิบัติไม่มีอะไรมากกว่านั้น จะโทรนัดหมายไม่ต้องคิดไม่ต้องรออารมณ์นัดเลย จะคุยกับใครคุยเลย และนี่คือสิ่งที่เป็นความลับข้อที่สองของคนสำเร็จคือ การลงมือทำอย่างต่อเนื่องแม้มีอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์ก็ตาม เพราะมืออาชีพจะทำงานตามวินัยครับ แต่มือสมัครเล่นจะทำงานตามอารมณ์ วันนี้นะครับเป็นเกียรติมากที่ได้มาบรรยายในเวทีนี้นะครับ ต้องบอกว่า จากประสบการณ์ผมนะ ผมอยู่ธุรกิจเครือข่ายมาณวันนี้ ผมเข้า network ตั้งแต่ สิบเก้า มาเจอนูสกินตอนอายุ สามสิบห้า บริษัทนูสกิน เป็นสุดยอด ของสภาพแวดล้อม ในการ สร้าง ทรัพย์สิน ให้กับคนทุกคน และเป็นทรัพย์สินที่มีความมั่นคง ที่คุณจะไม่เจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าเหนื่อยฟรีในธุรกิจนี้ ใครคิดว่าตัวเองโชคดี ยกมือ ปรบมือให้ตัวเองดังเลยครับ ครับ สุดท้ายนะครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นนิสัยผู้นำนะก็คือ เราต้อง ภูมิใจ ในความสำเร็จ แต่เราไม่ดีใจในความสำเร็จ วันนี้ เราไม่ได้รู้สึกสัมผัสถึงความสำเร็จ ในแบบที่เราต้องการอ่ะมันยังไม่ใช่อ่ะ ที่คุณเห็นนะวันนี้นี่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในจินตนาการ คุณรู้ไหมนูสกินเนี่ยสามารถจะขยายไปได้มากกว่านี้คุณสามารถทุ่มเทกับธุรกิจนูสกินแบบเต็มเต็มศักยภาพที่เรามี แล้วมันก็จะตอบกลับมาเป็นผลลัพธ์ในแบบที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าจะได้ผลลัพธ์ในแบบนั้น อยากให้เรานะครับมีสองเรื่องก็คือหนึ่งโฟกัส และสองคือการทำงานอย่างต่อเนื่อง consistency และทุกคนสามารถสำเร็จธุรกิจได้อย่างแน่นอนนะครับเป้าหมายของปีนี้นะครับ เราจะขยายธุรกิจเพิ่มและจะทำให้ทีมงานนะสำเร็จขึ้นมานะครับเป็นทีม Elite Platinum ตามขึ้นมาถ้าเราสองคน ทำได้ ทุกคนในนี้สามารถทำได้อย่างแน่นอน อยากให้ทุกคนนะครับ หันไป กับคนข้างๆมองคนข้างๆอ่านะ นะ นะครับแล้วขออนุญาตครับอาจจะไฮไฟว์กันหน่อยว่าคุณทำได้เราทำได้หนึ่งสองสามครับ ปรบมือให้คนดังๆเลยนะครับ สำหรับเรานะครับ นูสกินคือชีวิต นูสกินคือสุดยอดธุรกิจ นูสกินคืออาชีพสุดท้ายในชีวิต วันที่เราจะหยุดการสปอนเซอร์คือวันที่เราหมดลมหายใจทุกคนทำได้ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ One Star Premier Platinum Qualifying คุณลกิจและคุณธันวรินทร์สันตินนท์ประกรณ์อีกครั้งดังๆเลยครับ